สำหรับหนุ่มเขมรที่เหยียบย่ำเงินไทย จาบจ้วงเบื้องสูงของไทยนี้ ก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษ ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็มีข่าวว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เชื่อนะว่าเขาเสียชีวิต เพราะว่ายังไม่มีข่าวยืนยันว่าเขาเสียชีวิตจริงๆ วันนี้ผมก็ได้เห็นคลิปเขาออกมาขอโทษ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาอัดตอนไหนอ่ะเขาบันทึกตอนไหน แต่ในคลิปของเขาอ่ะ เขาพนมมือไหว้แล้วก็ แบบยิ้มไปด้วยอ่ะเหมือนไม่มีความจริงใจอะไรเลย เขาก็พูดภาษาไทยได้นะพูดชัดเลยทีเดียว คือยิ้มไปด้วยพูดไปด้วยพนมมือไปด้วยมันผมมองดูแล้วมันคือมันไม่มีความสำนึกเลย ไม่มีความสำนึกเลย แล้วก็คลิปที่สองนี่ไม่เข้าใจว่าคลิปเขาพูดอะไรเขาจุดธูป คือมีกระถางธูป ต่อหน้าเขาแล้วก็เขาก็พนมมือถือธูปไว้อะ แต่ว่าคลิปนั้นไม่มีเสียงนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเขาจะสาปแช่งเราหรือเปล่าเขาจะ ขอโทษเราหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ คือเอาเข้าจริงนะ เขาคงจะโดนกดดันแหละ กดดันจากทางโลกโซเชียลแล้วก็กดดันจากทาง ไทยอ่ะทางประชาชนคนไทยอ่ะ คือว่าง่ายๆประชาชนคนไทยนี่ถ้าเจอเขาเจอไอ้หมอนี่เมื่อไหร่ก็ไม่อยากจะพูดละว่าจะโดนอะไรบ้าง คือมันเกินไปอ่ะมันเหยียบย่ำ หัวจิตหัวใจเราเกินไปนะพูดกันตรงๆ หลายคนนะอยากได้เงินบาทหลายประเทศอยากได้เงินบาทเพื่อเอาไปเลี้ยงชีพไป สร้างครอบครัวที่บ้านใครบ้านมัน คืออยากเอาเงินไทยเนี่ยไปสร้างตัวที่บ้านของเขาเอง แต่ไอ้เขมรคนนี้นะมันนึกพิเรนอะไรก็ไม่รู้มันมาทำคลิปแบบนี้ คือมันหวังว่า ในความคิดผมนะผมคิดว่าไอ้หมอนี่นะคงจะ เอาใจคนเขมรด้วยกันนั่นแหละ นะครับคงจะเอาใจคนเขมรด้วยกันแหละ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ กระแสมันตีกลับเลย ทั้งคนเขมรเองนะเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาก็เข้าไป ต่อว่ามันอ่ะ คือประมาณว่า ไอ้เขมรคนนี้นะมันจะทำให้คนเขมรด้วยกันเนี่ยมันเดือดร้อนไปทั่ว จะทำให้ทางการของไทยนี่ตรวจเข้มกับคนเขมรทุกคน ซึ่งคนเขมรเหล่านั้นเขากลัวแบบนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้เขมรคนนี้มัน ในปัจจุบันนี้นะมันยังอยู่ในไทยหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เงียบหายไปยังไม่มีเบาะแสว่ามันไปอยู่ที่ไหน คือถ้าเจอนี่ก็ก่อนจะเอาผมเชื่อว่านะถ้าคนไทยเจอไอ้หมอนี่นะคงจะ คล้ายๆว่าแบบจัดชุดใหญ่ให้ก่อนที่จะ นำส่งดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ว่าการขอโทษของมันเนี่ย การขอโทษของไอ้เขมรคนนี้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์หรอก มันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่า ความผิดมันได้เกิดขึ้นแล้ว ความผิดมันได้กระทำลงไปแล้ว มันไม่มีทางแก้ไขได้ มันไม่มีทางแก้ไขได้ ยกเว้นว่ามันจะกลับ ไปอยู่ที่กัมพูชา แล้วไม่เข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยอีก คือมันรอด แต่ถ้ามัน สมมติว่ามันกลับไปอยู่ที่ประเทศของมันแล้ว มันจะกลับมาที่ไทยอีกนี่ ถ้าคนไทยเจอนี่ ก็ไม่รอดเหมือนกันแหละ อย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ที่บ้านมันตลอดชีวิตนั่นแหละ หาเก็บ หาปูหาปลากินแถวบ้านนั่นแหละ คงจะเข้ามาที่ประเทศไทยคงไม่ได้แล้วล่ะ คือว่าง่ายๆคือมันตัด อนาคตของมันในการที่จะทำมาหากินในประเทศไทย คืออยากจะเตือนคนเขมรนะ คนต่างชาติ คนต่างด้าว ทุกคนทุกประเทศว่า การกระทำในลักษณะนี้เนี่ยมันไม่สมควรอย่างยิ่ง มีอะไรให้เก็บไว้ในใจ ผมอยากแนะนำแบบนี้ ผมอยากจะแนะนำแบบนี้ มีอะไรให้เก็บไว้ในใจ อย่าเอามาเปิดเผย อย่าเอามาโชว์ ไม่ว่าคุณจะเกลียดใคร ไม่อยากไม่ชอบใครให้เก็บไว้ในใจ อย่าเอามาโชว์แบบนี้ เพราะการที่คุณเอามาโชว์แบบเนี้ย แบบหนุ่มเขมรคนนี้ คุณก็ต้องยอมรับผลการกระทำที่คุณจะได้รับกลับไปหาคุณอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ มีผลแล้ว มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าหนุ่มเขมรคนนี้คนที่มาเหยียบย่ำธนบัตรไทยเนี่ย เหยียบย่ำเงินไทย จากโจ้งเบื้องสูงเนี่ย มันกำลังจะได้รับผลกรรมเหล่านั้น นะครับ มันกำลังจะได้รับผลกรรมเหล่านั้น ผมกล้าพูดเลย นะครับ ผมในฐานะคนไทย ผมก็ต้องออกมาปกป้อง นะครับ